รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการไขปมข่าวค่ะ ที่นี่ค่ะสถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์ดิจิทัลช่อง สิบเก้า ค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะ อยู่กับดิฉันนรินทร์สิงหพุทธางกูรค่ะ
ครับผมสุวิทย์บุตรพริ้งนะครับพบกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งนะครับเวลาครึ่งชั่วโมงนี้แหละครับที่เราทั้งคู่จะนำประเด็นความร้อนแรงเรื่องราวของข่าวสารในรอบวัน ในรอบเดือนบางประเด็นนั้นอาจจะเป็นในรอบปีก็ได้นะครับที่ยังเป็นประเด็นที่สังคมเรายังค้างคาใจนะครับที่สังคมเรายังเกาะติดอยากจะรู้เรื่องราวนะครับว่าทำไมมันล่าช้าทำไมมันถึงยังไม่จบเราก็จะนำมาพูดคุยกันในไขปมข่าวครับ
ค่ะ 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 อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายการค่ะ ส่งข้อความมาพูดคุยกันนะคะ ผ่านทางช่องทางสื่อสารทั้ง Facebook ไขปมข่าว Spring News หรือว่าจะมาที่อีเมลนะคะ ไขปมข่าว แอท จีเมล ดอท คอม รวมถึง เอส เอ็ม เอส ตลอดครึ่งชั่วโมงนี้นะคะ ส่งมาที่ สี่หนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ประเด็นที่จะพูดคุยเป็นอะไร ไปชมไฮไลท์กันก่อนค่ะ ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของไขปมข่าวนะคะ ประเด็นที่จะพูดคุยกันวันนี้หนีไม่พ้นเรื่องระเบิดจริงๆ
ครับ ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับคุณนรินทร์ก็ปรากฏว่าทางภาคใต้ของเรานะครับ
ค่ะ ที่ยะลากับนราธิวาส
ครับได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นโอ้โหหลายจุดซ้อนๆขึ้นมานะครับในค่ำคืนเดียวกันหลายพื้นที่ด้วยนะครับเป็นการวางระเบิดใช้ทั้งคาร์บอมใช้ทั้ง
ค่ะ ค่ะ
การใช้จุดชนวนด้วยเทคโนโลยีมือถือนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่เรื่องที่ยังสงสัยแล้วก็ยังเป็นปมอยู่ ก็คือระเบิดที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่นะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ เรามีรายงานพิเศษจากผู้สื่อข่าวของเราค่ะ วิเคราะห์สองปมบึ้มหาดใหญ่โดยคุณมานิตศิวายาวิโรจน์ทีมงานไขปมข่าวค่ะ
ครับ
الله أكبر الله أكبر.
ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์กับปมเงื่อนและเส้นทางของระเบิดกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งหนึ่งในสองลูกเสมือนหนึ่งกระตุกหนวดเสือเพราะไปเกิดในโรงพักสภอ.หาดใหญ่ ก็เริ่มชัดเจนขึ้นเป็นลำดับนับเป็นเหตุสะเทือนขวัญในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ในห้วงกว่าสิบปีของสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้ โดยเหตุระเบิดซึ่งเป็นคาร์บอม ขณะที่การผสมผสานการทำงานแบบบูรณาการของ อี โอ ดี กลุ่มงานเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิด ทั้งกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนใต้ และตำรวจตระเวนชายแดน ทำให้คลี่คลายปมสงสัยไปได้ระดับหนึ่ง โดยทุกหน่วยค่อนข้างฟันธงตรงกันว่า น่าจะเกี่ยวข้องกับการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้ เหตุระเบิดจุดที่หนึ่ง เป็นมอเตอร์ไซค์บอม ที่เกิดเหตุที่หน้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาถนนพลพิชัย ตรงข้ามโรงเรียนช่างกลเทคโนโลยีภาคใต้ ฝั่งหาดใหญ่ใน พบวัตถุพยานได้แก่ชิ้นส่วนแบตเตอรี่ เศษซากโทรศัพท์มือถือยี่ห้อโนเกีย เหล็กเส้นตัดท่อนทำเป็นสะเก็ดระเบิด จากวัตถุพยานที่พบสันนิษฐานว่า ระบบการจุดระเบิดเป็นแบบตั้งเวลา โดยใช้โทรศัพท์มือถือโนเกียประกอบรีเลย์กับแบตเตอรี่ แต่ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นไปได้ของการจัดระเบิดด้วยระบบโทรศัพท์ สำหรับรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้เป็นมอเตอร์ไซค์บอมเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าป้ายทะเบียนปลอม แจ้งหายไว้ที่จังหวัดยะลาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คาดว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์คันที่ซุกซ่อนระเบิดไว้ไปจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อ ก่อนจะขึ้นรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งหลบหนีไป เหตุระเบิดจุดที่สองเป็นคาร์บอมจุดเกิดเหตุอยู่ที่หน้าบริเวณลานจอดรถด้านหน้าสถานที่ก่อสร้างสผอ.หาดใหญ่ อยู่ติดกับอาคารสผอ.หาดใหญ่ หลังปัจจุบันวัตถุพยานที่พบได้แก่ถังแก๊สขนาด สิบห้า กิโลกรัม สีเขียวสะเก็ดระเบิดเป็นเหล็กตัดท่อน สันนิษฐานว่าวิธีจุดระเบิดอาจจุดด้วยระบบตั้งเวลาโดยใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อซัมซุงประกอบรีเลย์หรือไม่ก็จุดด้วยระบบโทรศัพท์มือถือ พฤติการของคนร้ายซุกซ่อนระเบิดมาในแคปของรถกระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้สีบรอนซ์ป้ายทะเบียนปลอมผอพึ่งคอควายสองเจ็ดศูนย์สามสงขลาตัวหนังสือสีเขียวคนร้ายขับรถผ่านประตูด้านหน้าสผอ.หาดใหญ่เวลา สิบสามจุดศูนย์สี่ น.และเกิดระเบิดเวลา สิบสี่จุดหนึ่งห้า น.สำหรับที่มาของรถกระบะที่คนร้ายใช้บรรทุกระเบิดเลขเครื่อง สอง เค ดี เอส หนึ่งสองสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ โอ จี อาร์ ห้าศูนย์เก้าหกศูนย์สามหนึ่งหกเก้า แจ้งหายไว้ที่สผอ.สายบุรี จังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เอง ฮานิฟซาลามิง ถ่ายภาพ มานิตศิวายวิโรจน์ ทีมงานไขปมข่าวรายงาน
أكبر.
ค่ะ คุณมานิตศิวยาวิโรจน์นะคะ ผู้สื่อข่าวสปริงนิวที่ลงพื้นที่
ครับ
คิดเห็นเป็นยังไงบ้างคะคุณสุวิทย์
เเรื่องของการวางระเบิดที่หาดใหญ่นะครับก็คงเป็นประเด็นนะครับที่สังคมและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกำลังวิเคราะห์กันว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าเราวิเคราะห์ดูนะครับทางภาคใต้ของเรานะครับ จังหวัดที่มีความเจริญนะครับทางเศรษฐกิจ สงขลานะครับคือจังหวัดที่น่าจับตามองนะครับสงขลาก็จะมีอำเภอหาดใหญ่นี่แหละที่เป็นอำเภอที่การค้า
ค่ะ อืม ค่ะ
เจริญรุ่งเรืองขีดสุดเลย
ค่อนข้างที่จะดีค่ะ
ครับ ส่วนใหญ่ผู้ประกอบการค้าส่วนใหญ่ก็เป็นชาวไทยจีนนะครับซึ่งก็ทำ
ค่ะ
ค้าขายอาชีพกับ ทางต่างประเทศคือประเทศมาเลเซียนะครับ
อืม
ลักษณะของความขัดแย้งนะครับการขัดแย้งโดยทั่วไปถ้าเราเปรียบเทียบกับจังหวัดอื่น
ค่ะ
การขัดแย้งเรื่องการค้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นการยิงกัน
อืม
นะครับเป็นการเก็บกันนะครับเรื่องทีก็ทะเลาะกันอาจจะใช้อาวุธที่ไม่ใช่ลักษณะของการวางระเบิด
คือไม่พอใจแล้วก็มีปัญหาส่วนตัว
ครับเป็นเรื่องของส่วนตัวแต่ลักษณะของการวางระเบิดที่หาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เป้าหมายก็คือต้องการสร้างข่าว
อืม
สร้างข่าวต้องการให้เป็นที่สนใจของชาวโลกนะครับว่า ประเทศไทยเราเนี่ยสามจังหวัดชายแดนใต้ กับรวมกับสงขลาด้วยแล้วเนี่ย ประเทศไทยนั้นรัฐบาลไทยเอาไม่อยู่ก็คือเนื่องจากมีความขัดแย้งในเรื่องที่จะต้องแบ่งแยกดินแดนนะครับเป็นการจุดประกายเพื่อให้ให้ดัง
อืม
เพื่อที่จะนำไปสู่ให้ โลกได้รับทราบ นะครับว่าภาคใต้ของเราเนี่ยมัน
ค่ะ
มีปัญหา
อืม
ลักษณะของการวางระเบิดเนี่ยเป้าหมายก็คือต้องเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่แน่ๆก็คืออันนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นเป็นการประกาศศักยภาพประกาศให้โลกรู้นะครับไม่ใช่เป็นการขัดแย้งธรรมดา
อืม ค่ะ อืม
ไม่ใช่เรื่องของการค้าธรรมดานะครับเนื่องจากว่าอำเภอหาดใหญ่นะครับถ้าเราดูพื้นที่นะครับก็มีจังหวัดสงขลาเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่ติดกับแนวชายแดนเนี่ยมีสี่อำเภออย่างอำเภอเทพาอำเภอนาทวีสะบ้าย้อยจะนะเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไปติดเขตแดนคือทางที่หนองจิกที่โคกโพของปัตตานีนะครับการก่อเหตุก็จะไหลมาทางนั้นได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
มุ่งมาที่นี่เพื่อการข่าวจะดัง ลักษณะอย่างนี้ถ้าเกิดเหตุในสามจังหวัดภาคใต้มันก็ไม่ดังมากแต่พอมาเกิดที่หาดใหญ่โอ้โหดังมากนะครับ
คือมันต้องเลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับเพื่อขยายพื้นที่การสร้างสร้างข่าว
อืม อืม
ถ้าลักษณะอย่างนี้เกิดเหตุในสามจังหวัดภาคใต้แล้วเนี่ยข่าวก็จะเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่พอมาเกิดในพื้นที่เศรษฐกิจพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ที่ดูแล้วเป็นพื้นที่แหมไข่แดงของ
ค่ะ อ่า อืม
ภาคใต้เราเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนี่คือลักษณะของการสร้างข่าว มุ่งประเด็นให้โลกได้รับทราบว่าการปราบปรามหรือการเจรจาหรือการทำอะไรระหว่างรัฐบาลไทยกับ ผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยล้มเหลวนะครับ
ค่ะ แล้วมันมีโอกาสไหมคะที่จะขยายวงกว้างขึ้นหลังจากนี้
ครับ เขาก็พยายามขยายนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือพื้นที่ในการที่จะลำเลียง
อืม ค่ะ
วัตถุระเบิด
อ่า
ไม่ง่ายนะฮะ
อืม
เนื่องจากว่าระเบิดเนี่ยมีความซับซ้อนในการประกอบวัตถุระเบิดมันต้องใช้ ตั้งแต่องค์ประกอบของเรื่องระเบิด
ค่ะ
นะครับแล้วก็การที่จะนำไปวางเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ประกอบวัตถุระเบิดหรือจะนำระเบิดเป้าหมายไปวางเนี่ย
ค่ะ
มันค่อนข้างยากนะครับซึ่ง ระหว่างพื้นที่ที่เกิดเหตุในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะมาหาดใหญ่เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยก็มีเส้นทางไม่กี่เส้นทาง
อืม
ที่จะสามารถลำเลียงได้นะครับเพราะฉะนั้นตลอดเส้นทางก็จะมีด่าน
ค่ะ อืม
เจ้าที่รักษาความสงบด่านของรักษาความมั่นคงภายในเนี่ยเยอะแยะนะครับก็น่าเสียดายที่ อุปกรณ์ประกอบวัตถุระเบิดเหล่านี้หลั่งไหลเข้ามาได้ยังไงนะครับน่าสนใจตรงที่ว่า
อืม
พื้นที่ที่เขาจะนำมาเข้ามาในไข่แดงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลุดเข้ามาได้ยังไงตรงนี้น่าสนใจนะครับ
น่าแปลกนะคะที่เหตุการณ์แบบนี้นะคะเกิดขึ้นซ้ำๆแล้วในช่วงหน้านะคะเรายังมีอีกหนึ่งรายงานพิเศษเกี่ยวกับย้อนรอยฝันร้ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในการที่มีระเบิดเกิดขึ้นในภาคใต้ค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ
เรื่องปัญหาชายแดนภาคใต้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงความที่มีความรุนแรงต่อเนื่องมายาวนานตั้งแต่ปีสี่เจ็ดจนถึงปัจจุบัน ว่า
ขอบคุณมากครับ เรื่องของเหตุการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ต้องคิดถึงในอดีตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ครับ
อันเนื่องมาจาก มีการสั่งยุบสบตเป็นต้นมา
ครับ
หลังจากมีการสั่งยุบจะเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงมากก็คือมีการเผาโรงเรียน
อืม
แล้วก็มีการปล้นปืนมีการลักพาสมชายนิลไพจิตรซึ่งเป็นทนายความที่มาช่วยเหลือคนในพื้นที่มากมาย มีการฆ่ายกครัว มีการฆ่าและก็เผามีการยิงบุคคลมีตำแหน่งต่างๆซึ่งไม่เคยมีปรากฏในอดีต
อืมครับ
ครูถูกยิงและถูกเผาชาวบ้านถูกยิงถูกเผามีการตัดคอสิ่งเหล่านี้มันไม่มีในบัญญัติศาสนาอิสลามและพอเราก็มีความเชื่อมั่นว่ามุสลิมจริงๆแม้จะก่อการเขาไม่ทำลักษณะอย่างนี้
อืม
ก็เกิดเป็นประเด็นว่าใครล่ะทำสร้างเงื่อนไขอะไรอย่างไรหรือเปล่า
อืม ตลอดสิบปีของสถานการณ์ความไม่สงบจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นในอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งถือเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของภาคใต้ตอนล่าง หลายต่อหลายครั้งกลายเป็นฝันร้ายของคนหาดใหญ่ และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เหตุรุนแรงในเมืองหาดใหญ่ตลอดหนึ่งทศวรรษไฟใต้ เท่าที่รวบรวมไว้มีดังนี้ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลา ยี่สิบจุดศูนย์ห้า น.เกิดเหตุระเบิดที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ ห้างสรรพสินค้าคาฟูหาดใหญ่ และหน้าโรงแรมกรีนเวิลด์พาเลซอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายบาดเจ็บหกสิบเก้ารายเป็นชาวต่างประเทศหกราย สิบหก กย สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.เกิดระเบิดหกจุดในย่านการค้ากลางเมืองหาดใหญ่ ได้แก่ หนึ่ง หน้าสถานีบริการดีฟวันเดอะผับชั้นใต้ดินห้างสรรพสินค้าโอเดียน สอง ด้านข้างของห้างสรรพสินค้าโอเดียนถนนเสน่หานุสรณ์ สาม มอเตอร์ไซค์บอมหน้าร้านนวดแผนโบราณถนนธรรมนูญวิถีทั้งสามจุดอยู่ห่างกันไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร สี่ หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีหาดใหญ่ ห้า ห้างลีการ์เด้นและ หก ห้องน้ำด้านข้างโรงพยาบาลโคลิเซียมซีนีเพล็กชั้นเจ็ดห้างสรรพสินค้าไดอาน่ามีผู้เสียชีวิตห้ารายบาดเจ็บหลายสิบคน ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เกิดเหตุระเบิดเจ็ดจุดกลางเมืองหาดใหญ่ได้แก่ หนึ่ง ใกล้ศาลเจ้าธงเสียเสียงตึงหน้าร้านลาดหน้าโกชอนใกล้กับร้านขายยา สอง ตลาดกิมหยง สาม ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีหาดใหญ่ สี่ หน้าโรงแรมหาดใหญ่กรีการ์เด้นโฮม ห้า หน้าโรงแรมไม้เฮาส์ หก หน้าร้านอาหารนายหนัง เจ็ด หน้าห้างโรตัสหาดใหญ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบสาม ราย สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เกิดระเบิด ห้า จุดในเขตเทศบาลนครสงขลา โดย สาม จุดเป็นบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ อีก สอง จุดเป็นร้านอาหารและป้อมยามตำรวจ ขณะที่อีก สอง จุดเกิดในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่คือร้านสะดวกซื้อและสวนอาหารลุงเจิม ระเบิดที่คนร้ายใช้ทุกจุดเป็นระเบิดแรงต่ำทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองราย สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลาประมาณ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.เกิดระเบิดคาร์บอมบริเวณลานจอดรถโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่ากลางเมืองหาดใหญ่ มีผู้เสียชีวิตสามราย บาดเจ็บกว่าสามร้อยคน มานิตศิวายวิโรจน์ ทีมงานไขปมข่าว รายงาน
คุณสุวิทย์คะเกือบสิบปีที่ผ่านมาแทบจะทุกปีเลยมีระเบิดเกิดขึ้นที่หาดใหญ่
ครับ ครับ
วิเคราะห์ได้ยังไงบ้างคะ
เอ่อเรื่องของระเบิดนะครับก็เป็นอาวุธที่สามารถที่จะเรียกว่าถ้าวางไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
เอ่อได้ผลชนิดที่เรียกว่าถ้าระเบิดขึ้นมาแล้วได้ผลชัดเจนเลยนะฮะก็จะมีการบาดเจ็บความเสียหายแม้จะระเบิดออกมาแล้วไม่มีคนตายเนี่ยแต่แรงระเบิดเนี่ยสามารถทำให้เกิดเรื่องราวได้เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการสร้างข่าวนะครับคนที่ต้องการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ประกาศ ให้ อยู่บนหน้าสื่อมวลชนเนี่ยนะฮะก็หวังจะใช้ระเบิดนี่แหละนะครับเป็นการลงทุนที่ต่ำที่สุดละนะครับ
ค่ะ
การที่ใช้อาวุธปืนลงมาเข่นฆ่าหรือประหัตประหารเนี่ยเสี่ยง
อืม
เสี่ยงต่อการที่จะหนีนะครับการเกิดการปะทะเนี่ยหนีได้ยากนะครับแต่ระเบิดเนี่ยพอวางมาแล้วกว่าจะรู้เนี่ยสิบถึงสิบห้านาทีเนี่ยคนร้ายไปถึงไหนละนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
ก็คงจะนี่แหละครับก็เป็นเรื่องของการก่อความไม่สงบซึ่งการก่อความไม่สงบเนี่ย ตอนนี้น่าจะแบ่งได้เป็น สองเรื่องนะครับก็คือเรื่องของความพยายามที่จะแบ่งแยกดินแดนอันนี้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องที่สองก็เรื่องของอิทธิพล
อืม
นะครับความขัดแย้งในพื้นที่ของกลุ่มอิทธิพล
อิทธิพลในพื้นที่
นะครับอย่างภาคใต้นะครับ
ค่ะ
มีเรื่องราวของกลุ่มอิทธิพลที่ผลประโยชน์สูงมากๆเลยนะครับก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ อืม
เรื่องของยาเสพติดนะครับ
ค่ะ
จะเห็นจากการจับกุมของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะระบุว่ายาเสพติดเนี่ยมีทิศทางมุ่งไปทางนั้นนะครับ เรื่องของอาวุธเถื่อนนะครับเรื่องของไม้เถื่อน
อืม
สินค้าเถื่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ต้องมาทางทะเลและก็ต้องออกไปทางทะเลนะครับถ้าหากว่าก่อความไม่สงบแล้วมีความรุนแรงเนี่ยเจ้าที่ก็คงจะไม่มีกำลังที่จะไปดูแล
อืม
การทำงานของกลุ่มอิทธิพลเถื่อนเนี่ยนะครับก็จะทำงานได้คล่องอย่างสมมติว่าคนที่จะส่งสินค้าเถื่อนนะครับออกชายทะเลเนี่ยถ้าไปในพื้นที่อื่นนะครับก็อาจจะถูกจับกุมได้ง่ายถูกตรวจสอบได้ง่ายกว่าจะขนส่งภาคพื้นดินลงเรือหรือขึ้นจากเรือมาขึ้นท่าเรือเนี่ยเป็นพื้นที่อื่นเนี่ยเจ้าที่ก็สามารถจะไปจับกุมได้เลยแต่ถ้าเป็นพื้นที่ทางภาคใต้สามจังหวัดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ มันยาก
มันยากเจ้าที่
อืม
คือกลัวระเบิด
ค่ะ
กลัวการลอบสังหารก็ไม่ไปตรวจสอบเพราะฉะนั้นกลุ่มอิทธิพลเถื่อนเหล่านี้นะฮะ
อืม
มูลค่าการค้าขายปีแล้วเป็นพันเป็นหมื่นล้านก็ใส่ช่วงนี้แหละครับสร้างความวุ่นวายนะครับเพื่อที่จะทำให้การขนถ่ายสินค้าการ
อืม มันง่ายขึ้น
หามันง่ายขึ้นนะครับก็สร้างเรื่องราวผสมลงไปกับ
อืม ค่ะ
กลุ่มแบ่งแยกดินแดน
ก็มองไปสองประเด็นทั้งการแย่งดินแดนแล้วก็อิทธิพลเถื่อนที่เกิดขึ้น
นะครับ ครับ ถ้าหากว่าใครค้า
ค่ะ
ไปถามผู้ที่ค้าขายใหญ่ๆนะครับก็จะทราบเรื่องนี้ดีนะครับว่าการที่จะผ่านสินค้าขึ้นลงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นล้วนจ่ายเงินมหาศาล
อืม
ทุกครั้งที่เรือเทียบท่าทุกครั้งที่จะนำสินค้าลงทะเลครับ
ค่ะ อืม เอาละค่ะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรนะคะที่ทำให้เกิดเหตุความสูญเสียนี้เกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วประชาชนต้องเป็นคนที่รับเคราะห์ไป
ครับ
แล้วจะมีการจัดการกันยังไงนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการไขปมข่าวหมดเวลาแล้วคุณสุวิทย์บุตรพริ้งและดิฉันนรินทร์สิงหพุทธางกูรพร้อมๆกับทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ